ครับผมก็สวัสดี สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ทางช่อง YouTube ก็มื้อนี้ก็มาถึงเที่ยวที่ไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยครับ พอลงเครื่องเครื่องมาก็สิมีครับผมก็สิมีไอ้เขาเรียกเรียกว่าจั่งใดล่ะ คนที่ดูแลอยู่นี่ครับผมที่แรงงานไทยเข้ามาก็จะมีคนดูแล ก็เพิ่นก็เว้าภาษาไทยได้ครับ เพิ่นก็แนะนำให้เราเฮ็ดตามขั้นตอนใส่ซิม กดไปหั้นไปนี่ เข้าตัวนั้นตัวนี้ แล้วก็แคปหน้าจอ ก็คือจั่งบริษัทที่เรามาล่ะครับ ที่เพิ่นได้แนะนำให้ ที่เพิ่นแนะนำให้เราว่าต้องเฮ็ดตามขั้นตอนนี้ มีข้อความเข้าเรากดตัวนี้ แล้วก็ใส่เลขหกตัว ใส่หกตัวนี่ใส่หกตัวหกตัว นับมาจากหลังหลังเลขหลังพาสปอร์ตนี่ครับ มันสิเป็น เอ ซี เอ ซี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อิหยังจั่งซี้ล่ะ เราก็นับมาจากพู้น เราก็นับหกตัวเสร็จเราก็ตัด พอตัดเสร็จเราก็ตัดหกตัวนับจากหกตัวไป ใส่ แล้วมันก็สิขึ้น บ่ยากหรอกครับ ก็มี มีผู้ มีผู้แนะนำให้ มีผู้พาเฮ็ดครับ เพิ่นก็เว้าไทย ก็มาเฮ็ดพาเราไป ไป นู่นล่ะครับ ไป เข้าแถวย่างไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามที่เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกครับ ออกผ่าน ตม. เสร็จเราก็มาเอากระเป๋า ส่วนถ้าผู้ใดสิเอามาม่ามาครับ มาม่ามา ก็ <coughs> เอามาได้ครับผม แต่ว่าต้องแพ็ก ให้เบิ่งครับ ต้องแพ็กแบบนี้ ครับ ติดเทปติดหยังแล้วก็แพ็กมาได้ครับ แพ็กมาก็โหลดใต้ท้องเครื่องเลยครับ โหลดใต้ท้องมากับกระเป๋าโหลดเราแหละ ส่วนพวก power bank อิหยังจั่งซี้ก็ ต้องเอา ใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องพร้อมนะครับ ห้ามเอาโหลดใต้ท้องเครื่อง โทรศัพท์พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างต่าง ก็เพิ่นก็สิลงเครื่องแล้วก็เพิ่นก็สิพา ขึ้นรถ มันก็สิแจกเบอร์ ตอนที่เพิ่นแจก ตอนที่เพิ่นไอ้ซิม เพิ่นแนะนำซิมอันนั้น ลงทะเบียนซิมนั่น เพิ่นก็สิมีเบอร์ เบอร์ให้เราครับ เอามาติด ติดในร่างกายเรา อย่าเฮ็ดเสียเด้อครับอันนั้น มีเบอร์ที่เบอร์เพิ่นติดไว้ เพราะว่าตอนที่เราออก ตอนที่เราสิ มาหอพักโรงแรมนะครับ จั่งซี้เพิ่นก็สิจำเบอร์นี้แล้วก็พาเราออกไปแล้วก็ ก็สิมีใบหนึ่งที่เพิ่นแจก เพิ่นแจก ตอนเราติดเบอร์ครับ มีใบหนึ่งมานำมันก็สิมีแบบ ไอ้ชื่อโรงแรม ชื่อหยัง ชื่อเรา ชื่อโรงแรม เบอร์โทรเรานี่ล่ะครับ เราตรวจสอบชื่อตรวจสอบเบอร์โทรตรงบ่ บ่ยากดอกครับ สำหรับผู้ที่สิมา บ่คิดยากลงเครื่องบินแล้วสิมีไปจั่งใดมาจั่งใด บ่ยากครับ ก็มีผู้แนะนำ ก็ คันผู้บ่นั่นก็ถามกันก็ได้ครับผม อยู่เทิงเครื่องบินเทิงอันนั้นแล้วก็บ้านเรากันล่ะ คนไทยคือกัน มีแต่คนไทยครับ ก็ไฟลต์ที่ผมบินนี่ก็มานำกันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าคนครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะเจ็ดสิบห้า ก็ของผม มาเขตเกาสง เปลี่ยนซิมแล้วก็ใช้ LINE ใช้เฟซได้คือเก่าบ่ได้เฮ็ดหยังครับ ส่วนเวลานั้นมันก็ปรับเปลี่ยนของมันเอง เร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กับช่องเราช่องเล็กๆเนาะ ครับผมเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ